สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดโรงงานแคลคอมทำติดทะลักเกือบ 5,000 รายโรงงานแคลคอมที่เขาย้อยจังหวัดเพชรบุรีพบผู้ติดเชื้อโควิดรวมล่าสุด 3,433 คนมีผู้ติดเชื้อในโรงงานข้างเคียงอีก 65 คนและชาวบ้านในชุมชนใกล้โรงงานติดเชื้ออีก 236 คนรวมแล้วตัวเลขทั้งจังหวัดเพชรบุรีพบผู้ติดเชื้อแล้ว 4,737 คนประชาชนคนไทยที่กักตัวออกมาบอกว่าตอนนี้เดือดร้อนหนักมากยอมกักตัวแต่อาหารน้ำดื่มไม่เพียงพอแมสก็ไม่พอแอลกอฮอล์ก็ไม่เหลืออีกทั้งการส่งข้าวส่งน้ำแต่ก่อนเป็นอาหารกล่องพร้อมทานแล้วมาปรับเปลี่ยนเป็นอาหารแห้งบางคนมีอุปกรณ์ทำครัวเพราะอยู่มานานแล้วซึ่งตอนนี้เดือดร้อนหนักมากและต้องการความช่วยเหลือด่วนขอขอบคุณข้อมูลจากสยามท็อปปิกขอบคุณค่ะ